Toyota Hilux Revo ถือว่าเป็นรถกระบะระดับตำนานที่ครองใจคนไทยมาอย่างยาวนาน ด้วยความแข็งแกร่งสมรรถนะที่ทนทานและการพัฒนาต่อเนื่องที่ทำให้รุ่นนี้ไม่เพียงตอบโจทย์งานบรรทุกหรือใช้งานในชีวิตประจำวัน แต่ยังกลายเป็นรถที่มอบภาพลักษณ์ความหรูหราและความทันสมัยที่สามารถใช้ได้ทั้งในเมืองและต่างจังหวัด Toyota Hilux Revo รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ Travo นั้นได้รับการออกแบบและพัฒนาขึ้นเพื่อยกระดับมาตรฐานใหม่ของรถกระบะ ไม่ใช่แค่ในด้านความแข็งแรงหรือความประหยัดน้ำมัน แต่ยังรวมไปถึงความสะดวกสบายเทคโนโลยีและการออกแบบที่หรูหราราวกับรถ SUV ระดับพรีเมียม เมื่อมองจากภายนอก Toyota Hilux Revo Travo สะดุดตาทันทีด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยและดุดันมากขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ที่มีขนาดใหญ่พร้อมเส้นสายที่เฉียบคม ทำให้รถดูแข็งแกร่งและภูมิฐานไฟหน้าแบบ LED โปรเจคเตอร์ออกแบบให้เพรียวบางรับกับเส้นฝากระโปรงและกันชนหน้าได้อย่างลงตัว พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มเอกลักษณ์และความปลอดภัยในทุกการขับขี่ ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ชัดเจนและโค้งเว้าอย่างมีมิติ สื่อถึงพลังและความมั่นคงขอบซุ้มล้อถูกออกแบบให้ใหญ่และดูแน่นหนา ช่วยเสริมบุคลิกความเป็นรถกระบะที่พร้อมลุยทุกสภาพถนน ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่มีขนาดตั้งแต่ 17-18 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยมาพร้อมยางคุณภาพสูงที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ด้านท้ายของรถก็มีความโดดเด่นไม่แพ้กัน ไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์โฉบเฉี่ยวกันชนท้ายที่แข็งแรงพร้อมฟังก์ชันการใช้งานที่สะดวก ทำให้การบรรทุกสัมภาระหนักหรือขึ้นลงกระบะเป็นเรื่องที่ง่ายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น หากพูดถึงภายใน Toyota Hilux Revo Travo นั้นต้องบอกเลยว่ามีการปรับปรุงจนใกล้เคียงกับรถยนต์นั่งหรือ SUV ระดับหรูมากกว่ารถกระบะทั่วไปห้องโดยสารกว้างขวางและตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง แผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ที่ทันสมัยและมีความเป็นระเบียบ ใช้วัสดุตกแต่งแบบ soft touch เพิ่มความพรีเมียม เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์คุณภาพดี นั่งสบายแม้ในการเดินทางไกลเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าในบางรุ่นย่อยและรองรับสรีระได้เป็นอย่างดี เบาะด้านหลังมีพื้นที่นั่งที่กว้างขึ้นพร้อมพนักพิงที่เอียงเล็กน้อยเพื่อให้ผู้โดยสารนั่งสบาย ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกซ้ายขวา มาพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง เพื่อกระจายความเย็นได้ทั่วถึง ภายในยังติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การใช้งานสมาร์ทโฟนและระบบความบันเทิงสะดวกและทันสมัยขึ้น เครื่องเสียงคุณภาพสูงจาก JBL หรือ Pioneer แล้วแต่รุ่นย่อยช่วยสร้างบรรยากาศการเดินทางที่สนุกและไม่น่าเบื่อ นอกจากนี้ยังมีพอร์ต USB และระบบชาร์จไร้สายที่อำนวยความสะดวกได้อย่างครบถ้วน ในด้านสมรรถนะ Toyota Hilux Revo Travo ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ได้รับการพัฒนาใหม่ มีให้เลือกหลายขนาดตั้งแต่ 2.4 ลิตรไปจนถึง 2.8 ลิตรที่ให้กำลังแรงม้าและแรงบิดสูง พร้อมตอบสนองการขับขี่ทั้งบนถนนในเมืองและเส้นทางทุรกันดาร ระบบเกียร์มีทั้งแบบธรรมดาและอัตโนมัติ 6 จังหวะที่ปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อหรือ 4WD มาพร้อมฟังก์ชัน Diff Lock ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจเมื่อต้องลุยเส้นทางโหดๆเช่นทางดินหรือภูเขาระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้สมดุลระหว่างความแข็งแรงและความนุ่มนวลทำให้ขับในเมืองก็สบายหรือลุยก็ยังมั่นใจ ด้านความปลอดภัย Toyota Hilux Revo Travo ก็ใส่มาเต็มคันทั้งระบบเบรก ABS EBD BA ระบบควบคุมการทรงตัว VSC ระบบป้องกันการลื่นไถล TRC รวมถึงระบบ